คณะกรรมการพิจารณารางวัลพระปกเกล้าประจำปี 2566 ที่ได้มาประเมินโครงการรางวัลพระปกเกล้าประจำปี 2566 ประเภทรางวัลด้านลดความเหลื่อมล้ำในสังคมของเทศบาลนครพิษณุโลก โดยการลงพื้นที่ตรวจประเมินในวันนี้ เทศบาลมีโครงการโดดเด่น 3 โครงการ ที่แสดงถึงความเป็นเลิศด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนดังนี้ โครงการที่ 1 โครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของเทศบาลนครพิษณุโลก ให้เป็นมาตรฐานที่เอื้อต่อคนทุกช่วงวัย เป็นข่าวดีที่เทศบาลนครพิษณุโลก ได้รับการพิจารณาคัดเลือกในรอบสุดท้าย ในด้านลดความเหลื่อมล้ำในสังคมทำให้คณะกรรมการได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม และตรวจประเมินโครงการ โดยการลงพื้นที่จริง เพื่อประเมินก่อนที่จะตัดสินว่า เทศบาลมีผลงานเป็นที่ประจักษ์สมควรจะได้รับรางวัล ด้านลดความเหลื่อมล้ำในสังคมครั้งนี้หรือไม่
ด้านของท่านธีรยุทธ์ วรรณพฤกษ์ที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
นครพิษณุโลก ในฐานะที่เป็นหนึ่งในกรรมการเพื่อประเมิน รางวัลพระปกเกล้าประเภทลดความเหลื่อมล้ำ ต้องย้ำอีกทีนะเป็นปีที่2นะครับ คือถ้าผ่านปีนี้ไปเนี่ย ทาง นครพิษณุโลกก็จะมีสิทธิ์ที่ได้รับการประเมินรางวัลพระปกเกล้าทองคำประเภทลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่ง ลำดับต้นๆเลยของประเทศที่ได้รับรางวัลพระปกเกล้าทองคำ ถ้าปีนี้ผ่าน เพราะมีเงื่อนไขว่าปีนี้ผ่าน จริงๆกรรมการ ชุดนี้ที่ลงมา ในพื้นที่ในวันนี้เนี่ย เรามาเพื่อเป็นประจักษ์พยาน ผลจากที่นักวิจัยได้ลงพื้นที่มา ข้อเท็จจริง ดูจากเอกสาร จากการสัมภาษณ์ มีความเห็นกันอีกทีหนึ่งอย่างที่ เราอยากเห็นกระบวนการการทำงานของ ทางเทศบาล มากกว่า มาดูว่าโครงการหนึ่งโครงการใดเนี่ยเป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับอย่างนี้ ต้องขอยืมเกณฑ์ของนครพิษณุโลกไปให้รัฐบาลดูนะวิธีการที่จะแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยคุณ ถ้าเราไม่พูดกันเรื่องความเหลื่อมล้ำ มันก็มีภารกิจส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุผู้พิการอยู่แล้ว กับ หรือ เรื่องสุขภาพที่เกี่ยวกับสุขภาพซึ่งมันก็เป็นภารกิจปกติของท้องถิ่นอยู่แล้ว ตรงไหนที่ มันทำให้ กรรมการมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราพยายามที่จะทำอยู่เนี่ย มันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำเพราะ มีเยาวชนมีกลุ่มเด็กๆที่ ครอบครัวมีปัญหาเรื่องความยากจนเขา อาจจะไม่ได้รับโอกาสในการเรียน
มีโอกาสได้มาพิษณุโลกเทศบาลนครพิษณุโลกมาประเมินที่เนี่ยน่าจะเกิน10 ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเลยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเห็น การทำงานของเทศบาลนครพิษณุโลกอีกครั้ง แล้วก็ในฐานะที่ก็เข้าสู่รางวัลพระปกเกล้ารอบสุดท้าย ด้านลดความเหลื่อมล้ำนะครับสำหรับตัวผมเองที่ ลองดู Presentation พอดีปีก่อนผมไม่ได้มากับอาจารย์ธีรยุทธ์เนาะผมก็เลยยังไม่เห็น background เท่าไหร่ แต่ผมในตัวผมที่มองว่าที่นำเสนอมาในภาพรวม แล้วก็โครงการที่หนึ่งกับโครงการที่สองอะผม ในตัวผมค่อนข้างชัด เห็นว่ามันก็มีแนวคิดที่จะลดความเหลื่อมล้ำโดยการนำเสนอของเทศบาลน่าจะเริ่มจากฐานการสร้างเมือง การต่อยอดของเรื่องเมืองขึ้นมานะครับ เพราะว่าพิษณุโลกเองก็เด่นอยู่แล้วในด้านความที่จะทำเมืองให้เป็นเมือง smart นะครับ เพราะ10กว่าปีที่ผ่านมาแต่ก่อนก็ดังอยู่แล้วเรื่อง One Stop Service ต่างๆนะครับทำเป็น Smart Government ต่างๆ เมื่อวานก็เพิ่งได้รางวัลของ VGA ไปด้วยนะครับ แล้วก็เห็นในลักษณะของเป็นเรื่องทำเกี่ยวกับ Smart Safety ของเมือง นะครับ รวมถึงทำกับ Smart เรื่องเกี่ยวกับด้านสาธารณสุข Smart Healthcare ต่างๆมองว่ามันค่อนข้างครบ แต่ว่า ถ้าเกิดจะนำเสนออีกนิดนึง มันเห็นภาพส่วนหนึ่งหายไปก็คือในเรื่องของการศึกษาของเด็ก เด็กและเยาวชนในพื้นที่นะครับว่าคือพอดีผมไม่ได้มาปีที่แล้ว ที่อาจารย์ถามไปเรื่องการศึกษาทางนี้อาจจะนำเสนอไปเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยอยากจะเห็นทิศทางที่ต่อยอดขึ้น นะครับ ว่าในเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยทางด้านการศึกษาเนี่ยพิษณุโลกไปถึงไหนยังไงแล้ว ก็จะในหลายจุดนะครับ อย่างเช่น คือจะทำ ย่านที่ตายไปแล้วหลาย ๆ พื้นที่ในท้องถิ่นมีเยอะตั้งแต่จะเข้าไปช่วย และตรงนี้ถ้าเกิดเรามันมีกระบวนการ co-creation เว้นอะไร ให้มันมีproduct อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยแต่ถึงผู้กระบวนการเหล่านี้ นะครับ ก็เป็นสองคำถามที่อยากฟังคำตอบในเรื่องนี้นะครับ
ว่า
ปัญหาเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างในเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะคะเชื่อว่าทางเทศบาลเนี่ยค่ะได้ทำอย่างเต็มที่เลย ทีนี้เป็นไปได้ไหมคะเรื่องนี้มันมีกลุ่มไหนบ้างนะคะแยกให้ชัดเจนเลยนะคะแยกให้เราบอกว่าเราทำเรื่องความเหลื่อมล้ำแต่ผลสัมฤทธิ์ของโครงการเนี่ยอัตราการเกิดอาชญากรรมในเขตพื้นที่เทศบาลลดลงมันเหมือนความเหลื่อมล้ำในสังคมนะคะแต่ detail โดยทั่วไปเนี่ยค่ะโอเคแล้วค่ะแต่ว่าอย่างนี้ค่ะตาคืออย่างนี้ค่ะเราเหมือนเราไปมุ่งเน้น ที่จะเขียนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมากเกินไปว่าเสร็จกี่เส้นหรือว่าอย่างนี้ค่ะกี่โครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะโคมไฟสาธารณะเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้มุ่งเน้นเพิ่มเติมคืออันเนี้ยมันตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมายยังไงมันมีผลลัพธ์หรือว่าผลสัมฤทธิ์ต่อกลุ่มเป้าหมายของเรายังไงอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นในเรื่องที่สองค่ะในเรื่องที่สอง ขออภัยค่ะ
ฐานข้อมูลนะคะ ส่วนตัวเชื่อว่าเมื่อมีฐานข้อมูลที่ดีแล้วเนี่ยมันย่อมช่วยให้เราเนี่ยจัดบริการสาธารณะให้มันเข้าถึงได้ สำหรับประชาชนทุกคนทุกกลุ่มวัย ทุกกลุ่มนะคะสนใจค่ะอยากให้ทางเทศบาลเนี่ยช่วยนำเสนอในเรื่องของฐานข้อมูลเมืองหรือว่า City Data Platform CDP เพิ่มเติมนะคะว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะเก็บข้อมูลอะไรไว้บ้างในนั้นนะคะในเรื่องของโครงการที่1นะคะเรื่องของ Universal Design ค่ะอันนี้เนี่ยอยากจะให้ช่วยแจกแจงความชัดเจนเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
มาอยู่กับเราเนี่ยต้องไม่มีเจ้าของต้องไม่มีคนมากำกับดูแลต้องเป็นคนที่ยากจนจริงๆส่วนตรงนี้อยู่ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ดูแลทีนี้อีกอันหนึ่งที่ทางท้องถิ่นเลือกกี่ครั้งกี่ครั้งเท่าที่อยู่นี่มาไม่เกิน 52% นอกนั้นไม่ได้ความร่วมมือมาเลือกตั้งแสดงว่าเขาไม่สนใจว่าองค์กรปกครองที่จะช่วยอะไรเขาได้ อยู่ตรงไหนเราใช้ช่วงวิกฤตในเรื่องของโควิดเนี่ย มาเป็นโอกาสในการสำรวจประชาชน
เป็นเกียรติมากนะที่ให้ที่มาแวะเวียนเยี่ยมพวกเรานะ กระดูกผุหรือว่ามวลกระดูกไม่แข็งแรงเบาหวานอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เราก็เลย จริงๆแล้วที่อยู่ตรงนี้เราอยากได้ตรงนี้อยู่ฮะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ ครับต้องขอขอบคุณ ก็ออกเสียงคืออยากให้ทางนี้เสนอมาพูดมาเราเดี๋ยวเราก็จะเป็นคนตอบนะ สัมภาษณ์ได้ครับเดี๋ยวผมเป็นคนตอบเองโอเค
จำได้ไหมคะเอาแค่นี้ก่อน
ชื่อสุดารัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ ทำงานที่นี่มา 6 ปีแล้วค่ะ แต่ว่ามาทำชมรมนี้ก็ตั้งแต่เปิดนะคะ2 ปีแล้ว ทีนี้รายได้ก็ช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยได้อะค่ะ เพราะว่ามัน หนึ่งโดยความที่เราไม่ค่อยสะดวกในเรื่องเวลาฝนมาเนี่ย เวลาปูนวดปุ๊บเนี่ยฝนลงเนี่ยเราต้องเก็บหนีกัน
ต้องรีบเก็บเนี่ยครับ
ค่ะ เพราะนั้นรายได้ก็ขาดตอนมันก็หายไป แล้วบางทีใครเมตตาก็อยากให้ทำให้พวกเราค่ะ เวลาหน้าฝนไม่ต้องวิ่งหลบไปหลบมาเก็บข้าวเก็บของเหนื่อยเก็บอะค่ะ ที่ว่า เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ทีนี้ก็อยากได้เนี่ยค่ะ หลังคาแค่นั้นแหละค่ะ
อยากได้หลังคากันแดดกันฝนนะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
คะจะได้มีนวดได้ต่อเนื่องมีรายได้ ต่อเนื่องเนาะ
เพราะนั้นรายได้มันขาดตอนเวลาฝนตกเก็บทีเราก็ไม่กล้าเก็บลูกค้าเต็มชั่วโมงบางทีลูกค้าเขาก็ไม่กล้าให้เราเหมือนกัน
นวดมาเรื่อยๆตอนแรกเฉพาะนวดเท้าอย่างเดียวตอนหลังนี่เหมือนว่า รายได้เรามันน้อยลงเขาก็
บอกว่าดีสำหรับ
ตอนไปเรียนไม่ยากได้ก็ประมาณ5 ใบ
ถ้าสำหรับจะนวดบ้างเนี่ยค่ะต้องมีอะไรบ้างคะถึงจะสามารถนวด
อะไรแล้วก็เขามีโรคประจำตัวของเขาไหม การนวดเราก็ ประสบการณ์ของเราเนาะเราเจอทุกวันนะเราก็สามารถก็นวดเขาได้
รู้จักกัน ที่นี่มาแล้วอุ่นใจไหมคะหมอนวดเพียบเลยค่ะ
เคยนวดเกือบทุกคนเลยครับ
อ๋อเคยแสดงว่าเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำครับ
อ๋อแล้วเขาลดให้ไหมคะเป็นลูกค้าประจำ
ส่วนมากจะเพิ่มให้หมอครับ
อ๋อเพิ่มให้หมอมีน้ำใจแล้วเขาคิดราคายังไงคะ
อ่ะ
คิดราคายังไงคะชั่วโมงละเท่าไหร่
ก็ตามป้ายเลยครับตามป้ายเลยครับ
ป้ายอยู่ไหนคะ
130ต่อชั่วโมง
ป้ายอยู่ไหนคะ
ด้านหน้า
อ๋อละ130ต่อชั่วโมงอุ้ยถือว่าถูกมากนะคะกรุงเทพชั่วโมงละ250 2 ชั่วโมง500นะ
คุ้มมากครับ
แล้วหายปวดเมื่อยไหมคะ
ก็ ดีกว่าไม่อันนั้นนะครับดีกว่าเราเก็บสะสมไว้
นวด
เราสลายสังกัด เพราะว่าเดิมเนี่ยเวลาเขาอยู่กับ กลุ่มสังกัดของเขาแต่ละร้านละร้านเนี่ยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องส่วนหนึ่งหักให้กับเจ้าของร้าน พอเราจัดระเบียบใหม่ก็คือหนึ่งเราไม่มีสังกัด ไม่มีการหักค่าเข้า
ค่าหัวคิว
ค่าหัวคิว แล้วก็ประกอบกับว่าเราไม่ให้ไปอยู่ละเกะละกะเรามาจัดระเบียบตรงนี้
ท่านคณะกรรมการผู้ตรวจประเมินรางวัลพระปกเกล้านะคะ ปี 2566 และคณะผู้บริหารเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะขอแนะนำรายชื่อท่านคณะกรรมการนะคะ และก็คณะผู้บริหารของเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ ยุชมรมนวดนะคะ
นามของตัวแทนศูนย์สุขภาพชุมชนทั้ง 4 แห่งขออนุญาตนะคะในการนำเสนอความเป็นมาของการดำเนินกิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงของพื้นที่ในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะเสริมสุขภาพฟื้นฟูป้องกันดูแลสุขภาพทุกอย่างนะคะ เริ่ม เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็ว เราได้มีการสำรวจนะคะเทศบาลนครพิษณุโลกตลาดนครพิษณุโลกเนี่ยมีก็ เป็นผู้สูงอายุที่เป็นก็คือเราค่อนข้างเป็นเขตเมือง นะคะทำให้เกิดนโยบายสู่การจังหวัดแล้วก็ ทั้งสี่แห่งนะคะเราก็เปิดเป็น ศูนย์สูงอายุทั้งสี่แห่ง เราได้ดำเนินโครงการนำร่อง
ซ้ายไปแขวนขวาสอดไปหันหน้าไปทางซ้ายนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
นี่คือความโชคดีที่ไม่ถูกหวย ถ้าถูกหวยไม่ได้
ว่า ในส่วนนี้มีการ ห้องน้ำบ้างทางลาดบ้าง แต่เดิมทางมันเสมอนะอันนี้ มีบริการ ก็ปรับเข้า
เราก็ออกไปเลยไอ้ห้องน้ำเนี่ยเราก็คนพิการใช้ได้ มีที่อาจารย์บอกก็คือว่าไอ้ห้องน้ำพวกนี้เนี่ยไอ้ที่ handrail อะไรพวกนี้เนี่ย
เราใส่ทั้งหมดค่ะก็คืออย่างนี้ค่ะเราวิเคราะห์มาใช่ไหมคะว่ามันมีปัญหาอะไรเหมือนเขียนโครงการได้ถนนขีดเส้น แต่ Impact อย่าลืมว่าเราทำผลสุดท้ายมันตกอยู่ที่ประชาชนแล้วประชาชนเนี่ยได้อะไร ถ้าเป็นเชิงคุณภาพเราก็บรรยายไปเลยค่ะว่าใน